ดูครับผมตอนนี้เรียกแพะ เรียกแพะมา มาเข้าคอกครับมาให้อาหารหรือยังไงครับ
มาเข้าคอกจะแยกตัวที่ไม่สบาย
โอ้ครับครับผมครับ
ขังขังแล้วก็ปล่อยมันใหม่
ครับครับ โอ้ ดูต้องดูใกล้ๆหน่อยอาจารย์เนาะ โอ้นี่ทางขึ้นอย่างนี้ผมอาจารย์ครับขออนุญาตดูครับอาจารย์ครับนี่ครับ โอ้ โอ้ ครับโอ้โหตอนนี้อาจารย์ธีรชัยก็เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงแพะครับอาจารย์ อาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์เลี้ยงแพะกี่ตัวครับนี่ครับนี่
น่าจะประมาณรวมกับลูกที่มันออกมาก็น่าจะ ห้าสิบห้าสิบแปดห้าสิบเก้าตัวนี่แหละ
อืม อาจารย์เลี้ยงขายพ่อพันธุ์หรือว่าขายลูกเขานี่ เลี้ยงไงครับอาจารย์ครับ
ขายว่าจะเลี้ยงไว้ขายลูกจะขุนขายลูก
โอ้ อาจารย์ก็เพิ่งเกษียณมาครับใช่ไหมครับอาจารย์ครับ เกษียณจากราชภัฏครับ อาจารย์ก็มาอยู่ทำ ทำสวนครับแต่ก่อนก่อนที่อาจารย์จะเลี้ยงเนี่ยอาจารย์ปลูกกกต้นไม้ก่อน
ปลูกต้นไม้ยัง
อาจารย์ปลูกไม้
ก็เพิ่งคิดจะเลี้ยงนี่แหละ
ปลูกไม้ยางนาครับอาจารย์
<laughs>
ปลูกยางนาปลูกอะไรก่อนพื้นที่เลี้ยงแพะนี่กี่ไร่ครับอาจารย์
ทั้งหมดมันยี่สิบไร่
โอ้ปลูกหญ้าด้วยปลูกแล้วด้วยนะครับ
ปลูกหญ้าแต่ก่อนปลูกเนเปียปลูกอะไรปลูกมาหลายอย่าง
โอ้ครับ
คือทำแล้วไม่มีคนดู
โอ้
ปลูกแล้วก็น้ำท่วมก็รื้อเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อย
โอ้น้ำท่วม โอ้ตรงนี้น้ำท่วมด้วยเปล่าครับ
เอ่อตอนนี้มันที่ทำนาพอหน้าน้ำมันก็จะมีน้ำปลูกหญ้ามันก็เสีย
โอ
นี่แป้ลงนี้แต่ก่อนปลูกเนเปียเอาออก
โอ้ปลูกแต่ก่อนปลูกหญ้าเนเปียให้แพะนี่บ่
ไม่แต่ก่อนเลี้ยงวัว
แต่ก่อนเลี้ยงวัววากิ้ว
ครับ
ก็เลยหยุด
เลี้ยงวัวอยู่ประมาณสี่สิบตัวนะวากิว
โอ้เยอะมากเลยครับเลี้ยงตรงนี้นะครับเนาะ
นั่นแหละมียืนยืนคอกขุนอยู่ยี่สิบ
โอ้ขอบคุณโอ้
คอกขุนเป็นตัวตัวน่ะ
ครับผม
แล้วก็ตัว ตัวแม่แม่พันธุ์กับลูกมันก็รวมรวมสี่สิบตัว
ครับอาจารย์เป็นคนชอบเป็นคนรักต้นไม้นะครับอาจารย์
<laughs>
เป็นคนรักต้นไม้เป็นคนรักเกษตรครับ แล้วก็รักแนวแบบ แบบสัตว์สัตว์อะไรครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะ อันนี้เป็นโรงเรือนแพะใช่ไหมครับนี่
ครับตรงนี้
ให้เขาขึ้นไปนอนก็ไม่โอ้มีอะไรขึ้นอย่างนี้บ่
ครับมีบันได
โอ้เป็นเป็นบ้านเลยป่ะครับเหมือนบ้านคนนี่ป่ะครับ
บ้าน ข้างบนก็แยกเป็นห้องห้อง
โอ้ โอ้แต่
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แยกหรอกทำเผื่อไว้ให้
โอ้ครับครับ
เวลามันมีลูกออกลูกออกอะไร
โอ้ครับผมเวลาเขาออกลูกเขาออกไปไปออกข้างบนได้ป่ะครับ
แยก ครับออกข้างบน
โอ้ อาจารย์หนูงูไหมครับหรือว่าชินแล้วครับกับเสียงแพะ
อ๋อ <laughs> มันก็ไม่มีเสียงดอกมันมันร้องหากันแค่นี้แหละ
โอ้ ถ้าไม่ล้อมไว้ไม่ได้ใช่ไหมครับหรือถ้าไม่ล้อมตะข่ายนี่ครับนี่
มัน ถ้าไม่ล้อมก็คือมันจะกินใบ <laughs> นี่มันจะปีนกินใบ
ผมมันจะกินปีนไปต้นไม้นี่เปล่า
กินทุกอย่างแหละ
กินทุกอย่างที่โอ้ โหอาจารย์หมาคือนี่อันนี้อันนี้คือกันหมาใช่ไหมนี่
ครับ
เรียกว่ากันกันมันออกไปด้วย
กันหมากันมันออกด้วย แต่แถวนี้มันอยู่นอกหมู่บ้าน
โอ้อยู่ข้างนอกหมู่บ้าน
หมาไม่ค่อย หมาไม่ค่อยเข้ามา
ตำบลตะอ๋อง อันนี้อยู่บ้านโคกปราสาทป่ะครับนี่นี่เขตพื้นที่นี่
บ้านปราสาท
โอ้เขตพื้นที่บ้านปราสาท
ครับ
ครับครับผมครับ
บ้านปราสาทแต่ว่าขึ้นตำบลตะออง
โอ้ขึ้นตำบลตะอ๋อง
เพราะว่าเลยคลองนี่ก็จะเป็นลำดวนมันใกล้ลำดวน
เขตเขตอำเภอลำดวนครับ ครับผมครับ หญ้าแข็งแข็งแห้งๆอย่างนี้เขากินไม่เลือกเปล่าเนี่ย
เขาชอบเขาชอบหญ้าหวายเนี่ยเขาชอบ
แห้งแข็งแข็งเขากินเหมือนกัน
ครับเขากินแห้งๆก็กิน
โอ้ไม่เลือก
นี่ เขียวๆก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่
โอ้เขียวเขียวเขาไม่ค่อยไม่ค่อยกิน
เห็นเวลาเขากินเขาก็เคี้ยว
เขาก็เล็มเล็มครับ
มันแห้งบ้างอะไรบ้าง นี่จริงเขียวๆนี่ก็ไม่เห็นเขากิน
โอ้เพลินเพลินดีนะครับอาจารย์ครับไว้ให้ลูก
มีมีที่แต่ว่าไม่มีคนดูแล
ครับผมครับ
ก็เลยต้องหาอะไรทำเผื่อลูกเขา อ่าขี้เกียจไปเรือแล้วก็มาดูแล
ก็โอ้กลับมาอยู่บ้านใช่ไหมครับ อาตุ
อันนี้อันนี้ลูกชายคนโตส่วนลูกสาวนี่อยู่อเมริกา
โอ้
นี่กำลังจะเดินทางไปอเมริกาเดือน
อาจารย์จะไปอเมริกา
ไปเลี้ยงหลาน
โอ้ลูกสาวทำงานที่นั่นครับ
ครับก็ได้สามีที่นู่น
โอ
ฟลอริดา
้
แล้วก็ตอนนี้หลานก็โตไปหกเจ็ดเดือนแล้วนี่ว่าจะไปเลี้ยงว่าจะไปอยู่สักหกเดือนซื้อตั๋วแล้ว
รัฐรัฐฟลอริดา ครับผม โอ้ค่าตั๋วแพงนะครับอาจารย์
ก็ช่วงนี้คงไม่แพงเท่าไหร่แต่ว่าไปยากหน่อย
ครับ ยากกับการเดินทางนะครับโควิดนี่ป่ะครับ
ครับ
นะครับพาไปดู น้ำประปาหน่อยครับอาจารย์อาจารย์ทำอะไรนี่ทำอะไรบ้างนี่นี่ โอ้น้ำบาดาลน้ำบาดาล
อันนี้เป็นเป็น อ๋อน้ำบาดาลมีสองอันไอไออันหนึ่งที่ที่เจาะแต่ก่อน้ก็จะ
โอ ครับ
ใช้เลี้ยงวัวแต่ก่อนตอนหลังนี้ก็เลยขุดใหม่อีกบ่อหนึ่งเป็นโซลาร์เซลล์
โอ้ ไปดูไปดูได้อยู่เนอะอาจารย์
ดูได้ดูได้
ใสดีไหมครับ
ดูได้
เย็นดีใสดีกินได้ไหมครับอาบได้
น่าน่าจะได้ <laughs> ชิมดูแล้วไม่มีปัญหาน้ำไม่กระด้างหรอกใช่ไหม
โอ้ ครับผม นี่นี่ครับอันนี้คืออะไรนี่ครับนี่
<laughs> ทำไว้แต่ก่อนเอา เอากระถินมาให้เขาทีนี้เหลือเศษไม้เศษอะไรก็เลยจะทำเตาขึ้นมา
โอ้เตาเผาถ่านปะครับ
เตา
อันนี้มีถ่านไหมครับนี่
มันเผาตอนนั้นเพิ่งทดลองครั้งแรกทีนี้มัน ฟืนมันไม่แห้ง
โอ้
ฟืนมันแห้งก็เลยเผาไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ครับ
ทดสอบเฉยๆมันมีหลายสูตรผมดัดแปลงเอา
โอ้ มีหลายสูตร
มีหลายสูตร
เหมือนเหมือนเหมือนจรวดนะครับเหมือนอาจารย์
<laughs>
เหมือนจรวดสเปซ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 เอ็กครับ
ใช้
เหมือนจรวดครับ
ใช้หลักการทาง
อาจารย์นี้ซื้อมาหรือเปล่าครับนี่ซื้อมาเปล่า
ให้ผมให้เขาทำออกแบบให้เขาทำเอา
โอ้ ผมนึกว่าซื้อสำเร็จมาครับ
ดัดดัดแปลงจากที่เขาใช้ใช้กันว่า
โอ้
แล้วก็อาศัยหลักวิชาการเข้าไปช่วยหลักฟิสิกส์
ครับครับ
ใช้หลักฟิสิกส์
โอ้ อาจารย์ใช้หลักฟิสิกส์ที่นี่อาจารย์ใช้หลักฟิสิกส์ครับ ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับนู่นนู่นก็บ้านแพะใช่ไหมครับนั่น
อันนี้กำลังคือรื้อคอกวัวออกทำคอกแพะให้
ทำทำเป็นคอกแพะสำเร็จรูปไปเลย
ครับก็ทำทีละซีกก่อนทำซีกนี้เสร็จ
โอ้
ต่อไปก็ขยายทำทางโน้น
ค่อยๆทำใช่ไหมครับอาจารย์ครับครับ มีมีสองโรงนะครับบ้านแพะมีสองหลังครับ นี่ก็น้ำ นี่ครับอาจารย์ โซล่าเซลล์โอ้เติมน้ำให้ไม่ให้มันแห้ง
น้ำสระ ครับเติมน้ำแล้วก็เติมสระโน้นสระนี้
โอ้มีมีอยู่กี่บ่อครับนี่กี่กี่สระ
บ่อทั้งหมดเหรอหนึ่ง
ครับ
สอง สามสี่ ห้าห้าบ่อแต่บ่อนี้ไม่ได้เติมมันแห้ง
โอ้ห้าบ่อเลย โอ้อาจารย์
บ่อลึกๆหลักๆจะมีอยู่สามบ่อ
โอ
ที่มันไม่แห้ง้นะ
ครับผมครับ
แต่อันนี้อันนี้ก็ไม่ลึกเท่าไหร่จะแห้งอยู่จะเติม
ครับ เฉพาะแผงนี่กี่แผงครับอาจารย์
สี่แผงครับสี่แผง
สี่แผงคือ อาจารย์ลงทุนเฉพาะนี่ จอด้วยใช่ไหมครับรวมจอด้วยนี่
ทั้งเจาะทั้งอะไร เบ็ดเสร็จห้าหมื่นสอง
เบ็ดเสร็จเลย
หกชั่วโมงเสร็จ หกชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยทั้ง
ทำหกชั่วโมงคือให้เขาให้ช่างทำเรียบร้อยเลย
ทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มเจาะจนกระทั่งติดตั้งเสร็จใช้งานหกชั่วโมง
หกชั่วโมงเลย
เดี๋ยวนี้เร็วเดี๋ยวนี้เร็ว
โอ้เขาเขามีอุปกรณ์เขามีนี่มาพร้อมเรียบร้อยเลยเขามาปุ๊บเขาก็มาเอามีปูน
ครับ ครับก็ก็คุยกันทางโทรศัพท์ถึงเวลาเขาก็มาลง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 
โอ้ ครับ แต่แต่ช่างนั้นเขาก็รับทำเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับกระทั่งชุดเดียวกันเลยเขาเขาทำทั้งหมด
อันนี้ทำนานยังครับนี่นี่
ก็นี่แหละพร้อมกับเลี้ยงแพะเนี่ยอันนี้น่าจะสองเดือนหรือสามเดือนนะเพิ่งทำ
สองเดือน ช่างอยู่สุรินทร์เราหรือว่าอยู่ที่
สุรินทร์น่าจะอยู่แถวกระเทียมผมก็จำไม่ได้ชื่ออะไร
โอ้อยู่แถวกระเทียมครับนี่นี่
ครับ
โอ้เผื่อผมจะได้สนใจครับมีเบอร์มีอะไรติดต่อได้อยู่เนาะ
มีเครื่อง
หรือว่าไปที่นู่นเลยไปที่กระเทียมเลย
มีเบอร์อยู่ในเฟซมีผมก็จำไม่ได้แล้วผมไม่ได้เก็บไว้
เพราะว่าสองเดือน
ผมก็หาในนั้นแหละแล้วก็คุยกันเอา
อืมศึกษาดูนะครับเนาะ
ครับ
เจาะจอจอก็เอาจอของทีมงานหรือว่าจอต่างหากบอกเจาะ จอท่อนี่
ชุดเดียวเลยชุดเดียวทั้งหมดเลย
ก็เขามีทีมเจาะเข้ามาเจาะพร้อมเลยบอกครับ
เจาะแล้วก็ติดตั้งพร้อมเลยทุกอย่าง
ผมนึกว่าเจาะอยู่บ้านแสงทรัพย์นี่ใกล้ๆนี่
อืม
จะไม่มีมีเขารับเจาะบาดาลต่างหากอ๋อที่ชุดเดียวเลย
อันนั้นทีมงานชุดเดียวเลยครับ ครับ คือลงให้มันเบ็ดเสร็จ
คือ โอ้ครับเดี๋ยวขอดูน้ำหน่อยครับอาจารย์ครับ อันนี้ดิ ถ้าแดดออกแรงนี่
มันก็แรงกว่านี้หน่อย
มันก็จะแรงกว่านี้
ครับ
โอ้อันนี้มันบดแล้วเนี่ย
คือไม่ต้องการแรงมากเพราะมันมีแปดแผง
โอ้ครับ
ทีนี้ผมก็ต้องการแค่ว่าถ้ามันแรงมากเนี่ยน้ำมันไหลออกไม่ทัน
สี่แผง ครับครับ
มันจะขาดช่วงผมเลยเอาเอาแบบเรื่อยๆ
โอ้ครับ มาแบบเรื่อยๆอย่างนี้ป่ะครับนี่
ทั้งวัน เรื่อยๆทั้งวัน
โอ้ ท่อประมาณกี่นิ้วครับสองบ่
อันนี้ก็ ตรงนี้
โอ้ดูครับผมเย็นมากเลยนะอาบอาบทั้งวันเลยครับร้อนๆอย่างนี้นี่ สงกรานต์นี้ไม่ต้องไปไหนหรอกครับสงกรานต์ไม่ต้องไปเล่นน้ำหรอกครับอยู่นี่เลยครับไม่ต้องไปเที่ยวไหนหรอก เติมเต็มเลยครับนี่เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรด้วยใช่ไหมครับนี่
ก็ปล่อยครับปล่อย
เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรด้วย
ส่วนใหญ่ก็เป็นยังไม่ได้หวังผลอะไรอันนี้ก็ปล่อยปลาหลายชนิดอยู่
โอ้โห ครับ
เคยมาปล่อย ปลาดุกทางโน้น
ครับ
ปล่อยเลี้ยงเลี้ยงใส่กระชังพอไปถามตลาดมันให้ราคาถูกผมก็เลยเทใส่สระ <laughs> ก็เลยพอหน้าน้ำน้ำมามันก็เลยหายหายไปหมด
โอ้
ขี้เกียจเทลงสระเลย
น้ำ เวลาเขามากินนี่ เขามากินน้ำอย่างนี้ป่ะครับเขา
แพะใช่ไหม
แพะครับใช่
อ๋อส่วนใหญ่
แล้วเขามีที่
นี่มีใส่มีมีถังใส่ตรงนี้ก็มี
โอ้ใส่ตรงนู้นเลย
ตรงข้างบนนี้ก็มี
เขาจะกินอย่างนั้นเลยง่ายกว่า
ครับใส่ถังไว้ให้เขา จะผสมไอ้อะไรนะ ยาผสมผงอะไรให้
โอ้ผสมยาบำรุงยารักษา
ใช่
ท้องเสียอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ ส่วนใหญ่ก็ เอ่อ
ครับ
ศึกษาจากคนที่เขาเลี้ยงนั่นแหละ
คือคน
ศึกษาใหม่
คนที่เขาเลี้ยงมาแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีประสบการณ์ไม่เคยเลี้ยง
ครับผม
ศึกษาจากเขา
ลงทุนแรกๆถ้าเกิดว่าคนแบบว่าอยากเลี้ยงแต่ว่าไม่มีทุนนี่ ไม่มีทุนเยอะอะไรเงี้ยเลี้ยงสักตัวสองตัว ได้อยู่
ก็ได้ก็ได้เพราะว่าน้องอยู่ที่มีบ้านที่มีรถทัวร์เขาก็เลี้ยงคือน้องสะใภ้ มีรถทัวร์อยู่สองคันจอด
โอ้
ข้างหลัง
มันมันก็จะแพร่แพร่พันธุ์เองวะ
ครับ ก็มีตัวผู้สักตัวหนึ่ง ตัวเมีย
โอ้
ตัวผู้ตัวหนึ่งเขาบอกคุมตัวเมียได้ถึงสามสิบตัวนะ
สามสิบตัวเลยทีเดียว
ใช่
โอ้เยอะครับผม อันนี้ผลงานของแพะใช่ไหมครับเป็นแปลนนี่
อ๋อใช่โล่งหมดละใบข่อยใบอะไรมันซัดหมด
โอ้ดินดินอะไรเนี่ยก็เป็นแพะเหมือนกัน
ครับ
โอ้
แต่ก่อนลกแพะซัดเรียบ
แพะสัตว์เหลี่ยมเลย มันขึ้นไปไม่ได้เฉยนะครับเนี่ย มันสูงเกิน
มันยืนได้แค่นั้น <laughs> ถ้าปีนได้มันคงจะปีนไปแล้ว
เออ นู่นครับชื่อชื่ออาจารย์สุวัฒนาฟาร์มแล้วก็ใช่ไหมครับ
ครับสุวัฒนาธรรมเป็นชื่อภรรยา
โอ้ชื่อชื่อไปบ้าน
แม่บ้าน เจ้าของที่ <laughs> เกษียณแล้ว
เจ้าของที่ ครับผมครับ
เป็นอาจารย์สิรินธรเกษียณมาได้
โอ้ อาจารย์สรินทร์เสียเกษียณมาได้สามปี ครับ
เกษียณได้สามปีครับ
ครับผม ครับ
แต่ผมแต่ก่อนผมก็สอนสิรินธร สอนสิรินธรอยู่ประมาณตั้งแต่ปีสองหนึ่งถึงสามแปด
อืม
ก็เลยโอนไปอยู่ราชภัฏตั้งแต่สามแปดจนเกษียณเมื่อ สามปีที่แล้ว
สามปีแล้วกลับมาเต็มที่เลยนะอาจารย์ครับ กลับมาทำเต็มที่อยู่สวนครับ
มันแบ่งไปเลิกๆเพราะว่าตอนแรกกั้นกั้นกั้นเขตไว้ จะปลูกหญ้าปลูกอะไรสุดท้ายก็เลยว่าจะเอาออกอยู่ปล่อยโล่งให้
ครับ ครับครับ
เพราะว่าไปดูที่อื่นเขาก็ทำตามตามนั้นเนาะ
โอ้ ครับ
ของเราเนี่ยลงทุนแบบ ทำเอาสวยไว้ก่อน
ครับ
<laughs> ไม่รู้สวยหรือเปล่า
นี่แหละครับผมอยากทำแบบนี้แหละครับผมมีที่มีทาง อยู่แถวบ้านนอกครับมีอยู่แถวต่างอำเภอครับ ผมก็อยากทำเหมือนอาจารย์ครับ
อ่ะเชิญเชิญเชิญ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ผมอยากทำเหมือนอาจารย์นี่ทางขึ้นแพะครับ ครับผมครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้อาจารย์ดูครับขี้มันครับขี้มันเม็ดมันสวยดีเนาะ ดูว่าเต็มเลยครับนี่
นี่ข้างล่างก็จะเอาไอ้นั้นเอาสแลนวาง
โอ้ โอ
จะเอาสแลนวางเสร็จแล้วก็วันนั้นทำแล้วเนี่ยแต่ยังไม่ได้วาง
้ โอ้อาจารย์ครับ
เอาเอาเอาผ้าแยงอ่ะปูปูปู
โอ้ ทางขึ้นแพะก็จะขึ้นอย่างนี้ป่ะครับนี่
อย่างนี้แหละ
โอ้ ถึงเวลาเขาขึ้นไปนอน แล้วแล้วเราปิดปิดเวลาเขาขึ้นไปนอนหมดแล้วก็ปิดใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าไม่ปิดไม่ได้นะครับต้องกลัวหมามันมาเนาะ
ครับ
หมาอันตรายเออหมากับแพะกับหมาไม่ค่อยถูกกัน โอ้ครับ โอ้อาจารย์ครับสะอาดมากเลยครับน้ำใสกริบเลย อาจารย์ครับเปิดนี่ก็เปิดไหลมาจากนู่นเหมือนกันบ่
ครับอันนั้นอันนี้อันนี้เป็น บ่อบ่อเก่า
โอ้บ่อเก่า
บ่อเก่านี่ใช้ไฟฟ้าอันนี้ใช้
โอ้อาจารย์
ไฟจากโซล่าเซลล์
ห่างก็ต้องเดินนะครับผมน้ำหนักตัวเยอะเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็เก้าสิบกว่า
ก็ต้องกลัวมันหัก
น้ำหนักไม่เป็นไรแข็งแรงอยู่
อาจารย์เก้าสิบกว่าบ่ โอ
แข็งแรง้อยู่
แต่ไม้ทีอยู่ครับ โอ้โรงเรือนแพะ แพะนอนสูงเหมือนกันนะครับอาจารย์ แพะนอนสูงครับ
คืออย่างนี้ แรกๆไปฉี่มันจะฉุน ถ้าอยู่ต่ำแล้วมันจะสะสมข้างล่างแล้วกลิ่นมันขึ้น
อืม โอ้ถ้าต่ำมันจะชุนมาก
แล้วเขาเขาบอกว่ามันจะ เป็นหวัดเป็นอะไรง่ายผมก็เลยเอายกโล่งๆสูงๆให้มันถ่ายเทอากาศ
โอ้ ครับผมครับ อาจารย์ครับ เกลือแร่นี่ก็กินเหมือนกัน
ครับกินแล้วเหมือนวัวแหละ
โอ้ครับอาจารย์รู้เฉพาะ เฉพาะโรงเรือนบ้านแพะนี่ก็โอ้ แพงนะครับ
แพงอยู่
แพงกว่าบ้านคนอีกครับ
<laughs> มันเหล็กใช้เหล็กเยอะ
ใช้โครงสร้างเหล็กเยอะ
เพราะว่าออกแบบ
สวยกว่าคอกวัวอีก
ออกแบบตามไม้
โอ้
ไม้คือเอามาแบบไหนก็ออกแบบตามไม้
โอแบบตามไม้นี่บ่
ครับ ออกแบบตาม
โอ
ตาม้ยาววางการวางคานวางตามไม้จะได้ไม่ต้องตัดไม้
โอ้ครับครับอันนี้เป็นให้ให้อาหาร
ครับก็เสริมอาหารเช้าเย็น
โอ้ครับ
แล้วก็สายๆแห้งๆก็ปล่อยให้มัน ลงกินตามอัธยาศัย <laughs> มันกึ่งกึ่งไล่ทุ่งอ่ะกึ่งขุน
โอ้เป็นกึ่งไรคุณกึ่งไรทุ่งกึ่งขุน
ครับคือสองอย่างเลย
โอ้อาจารย์ครับแข็งแรงอยู่หรอกครับเนาะ โอ้เป็นแสนไหมครับอาจารย์เนี่ย
น่าจะแสนกว่า
แสนกว่า
วัสดุประมาณแสนหนึ่งค่าแรงอีก
แสนหนึ่งแสนกว่าก็
วัสดุแสนเศษ ค่าแรงแต่ค่าแรงก็ไม่ได้มากมายหรอกเพราะว่า
โอ้
ช่าง
โอ้ครับ
ทำไปเรื่อยๆ
ครับผมครับ บ้านแพะอันนี้เป็นคอกคอกนอนนอนแต่ละคอกบ่
ก็คือปกติตอนนี้ยังไม่แยกตรงไหนที่มันคลอดใหม่ ที่มีลูกมีอะไรเราก็จะเอาฟางมาปูแล้วก็ให้มันอยู่พอมันแข็งแรงก็ปล่อยรวมๆเลย
อ๋อ โอ้ แต่ร้อนเนาะอาจารย์เนาะ แต่ว่าลมมันไม่มีลมก็เลยร้อน
ก็เขา เขาทนร้อนได้เห็นว่าเขาไม่ค่อยชอบลมแล้วก็ละอองฝนเขาไม่ค่อยชอบก็เลยต้อง
โอ้
ใส่อันนี้
โอ
สแล้นกันไว้ก่อน กันลมกันฝน
โอ้ลมมันก็เลยลมมันก็เลยไม่ไม่อันนี้แล้วครับอาจารย์เนาะ
ครับ
โอเคครับ โอ้ แต่เสา เสาสำเร็จรูปหรือว่าเสาปูนโอ้เสาปูนสำเร็จรูป
เขาเขาปูนสำเร็จแล้วก็ต่อเหล็ก
โอ้ เอาไปใส่ต้นไม้สวยครับอาจารย์ ใส่หญ้าบอกสวยมากครับ ใส่หญ้า โอ้ โครงสร้างดีอย่างดีเหรอ นี่ ทางลงครับโอ้ถ้าแดดออกนี่จะแรงครับอาจารย์
ครับอันนี้ก็ทำเผื่อเวลามีฝนมีลม
โอ้น้ำจะแรง โอ้
เขาจะไม่ค่อยชอบลมชอบฝนเท่าไหร่
โอ้ไม่ค่อยชอบลมชอบฝน
ตอนฝนตกนะแฉะๆตัวนี้เขายังมาเขายังมองมองกูจะไปดีไหม
โอ้ จริงป่ะครับเขาไม่ค่อยชอบแฉะ
ใช่ ใช่เพราะดินแฉะเขาจะไม่เดินเขาจะย่ำเขาจะหลบหลบ
โอ้ดูครับโน้มกิ่งไม้โอ้ชอบกินอย่างนั้นเอง อาจารย์ ครับ ครับดูน้ำไหลแรงมากเลยแดดส่องแล้ว โอ้ครับ กว่าอาจารย์ จะได้แพะ สี่สิบห้าสิบตัวนี้โอ้ไม่ง่ายเลยครับอาจารย์ อาจารย์ต้องสร้างโรงเรือนสร้างอะไรเนาะอาจารย์เนาะครับสร้างบ้านนั่นนะครับ เป็นบ้านแพะครับ ดูครับ โอ้ ถ้าแดดออกนี่จะไหลแรงครับอาจารย์ แดดออกจะแรงถ้าบดนี้จะไม่แรงครับอาจารย์ครับ สุดยอดอาจารย์ครับผมเลี้ยงแพะ บ้านแพะโอ้ต้องเรียกอย่างนั้นบ่ ต้องเรียกต้องเรียกงั้นโอ้เรียกเรียก โอ้อยากเห็นตอนเขามาเขาจะมาไหมครับนี่มาแล้ว
การเรียนดู ใหญ่เร็วเกินไปน้ำออกไม่ทันก็สะดุดหยุด ผมคิดเอาเองนะ
ครับ
ตามหลักมันน่าจะเป็นอย่างนั้นซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามัน
โอ้
น้ำมันเยอะแค่ไหนเร็วแค่ไหน
ครับโอ้ครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งแพะครับ
ไปลดหญ้าแล้วไปเติมสระด้านนั้น
ครับครับ
เพิ่งเริ่มทำหนุนอันนู้นก็หนุนทำเลี้ยงแมงดา
โอ้เลี้ยงแมงดาด้วย
แมงดา
อาจารย์พาไปชมได้ไหมครับ สักนิดหนึ่งครับอาจารย์
ลงไป เพิ่งได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ
โอ้